มาดูบรรยากาศการลงทุนของนักลงทุนจากจีนกันบ้างนะครับ ซึ่งหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังประเทศจีนนะครับ นักลงทุนจากประเทศจีนก็สนใจขยายมาทำธุรกิจที่ประเทศไทยเป็นจำนวนมากเลยครับ นายหลี่เซียงอันกรรมการผู้จัดการบริษัทสกายเวิร์ดประเทศไทย กล่าวถึงการขยายธุรกิจมายังประเทศไทยว่าไทยและจีนนั้นมีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม มีการแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรมระหว่างกันมาตั้งแต่อดีต และมีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่สืบเชื้อสายมาจากเชื้อชาติจีน ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนดำเนินกันมาอย่างราบรื่น หลังจากที่นายกรัฐมนตรีจากประเทศไทยได้ไปเยือนประเทศจีน และก็เชิญชวนนักธุรกิจจากประเทศจีนมาลงทุนในประเทศไทย โดยจะมีการอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ประกอบกับประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียน สามารถเชื่อมต่อกับเส้นทางภายใต้ BRI ทั้งทางบกและทางทะเล จึงถือเป็นโอกาสที่ดีในการส่งเสริมความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ ตลอดจนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระหว่างประเทศไทยกับจีน โดยปัจจุบันไทยมีเส้นทางถนน R3A ซึ่งสามารถเชื่อมต่อการเดินทางจากกรุงเทพไปยังคุนหมิง ทางน้ำก็มีการเดินเรือในแม่น้ำโขง และการเดินเรือสมุทรระหว่างไทยกับจีน ส่วนทางอากาศก็มีเส้นทางบินตรงจากเมืองใหญ่หลายเมืองของจีนมายังไทย ทางบริษัทสกายเวิร์ดจึงมีความสนใจที่จะขยายตลาดมายังประเทศไทย ขณะนี้ก็ได้มีการเปิดตัวสินค้าที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด เช่นตู้เย็น ทีวี รวมถึงตู้แช่ด้วยครับ
ครับผมจากมุมมองของสภาพเศรษฐกิจต่างประเทศก็พบว่าวงจรการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับจากนั้นวงจรการผ่อนคลายเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นการเติบโตของค่า GDP ของประเทศจีนในปี 2567 ก็คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ5% ซึ่งหมายถึงการผ่อนคลายทางการเงินจึงเชื่อได้ว่ารัฐบาลไทยจะเปิดตัวนโยบายมากขึ้นและดีขึ้นในปีใหม่นี้นะครับเพื่อช่วยให้ประชากรมีชีวิตที่ดีและมีความสุขมากขึ้นในปี 2567 ที่จะถึงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆของการลงทุนนะครับก็มีนักลงทุนจากประเทศจีนสนใจจะมาลงทุนในประเทศไทยกันเพิ่มขึ้นแล้วครับ